เอามานะลูกนะมาให้เต็มนะหลวงปู่จะได้ปลดปล่อย ให้หายทุกข์ทรมานนะในโลกของวิญญาณ มาให้เต็มเลย จะได้ช่วยเหลือได้สะดวกนะ เจ็บป่วยตรงไหนเป็นอะไรเสียชีวิตนะ บอกให้หลวงปู่รู้ด้วยจะได้ปลดปล่อยได้ถูกนะ ตายทั้งตายทั้งกลมใช่ไหมเนี่ยลูก ตายทั้งกลมใช่ไหมอ่ะ หลวงปู่ศรีหลวงปู่สาขอทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณนี้นะที่ตาย เสียชีวิตตายทั้งกลมนะขอปลดปล่อยปลดเปลื้องความเจ็บปวดทั้งหมดขอให้คลอดลูกง่ายๆขอให้คลอดลูกง่ายๆขอปลดปล่อยความเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลทั้งแม่ทั้งลูก หายเดี๋ยวนี้เลยสาธุ หายยาง ลูกคลอดลูกยาง คลอดแล้วเห็นไหมดีใจไหม ดีใจไหมเออวันนี้ได้คลอดแล้วเห็นไหม อืม ไม่ร้องแล้วลูกไม่ร้องแล้ว
เลือดไม่หยุดไหล เลือดไม่หยุดไหล
เลือดไม่หยุดไหลครับ
อ๋อเลือดไม่หยุดไหลอ้าวขอให้เลือดหยุดไหล ให้เลือดหยุดไหลหายเป็นปกติทั้งหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างหาย หายเป็นปริดทิ้งเลยเดี๋ยวนี้เลย หยุดยางหยุดยางอ่าหยุดแล้วอ่าเลือดหยุดแล้ว มีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกดูให้ดีนะ มีตรงไหนอีกลูกอ่ะลูกสบายดีเปล่า
ปวดต้นคอ
ปวดต้นคอขอให้หายปวด หายเจ็บหายปวด มีมีอีกไหมมีดูให้ดีนะ แล้วลูกอ่ะลูกลูกสบายดีเปล่าดูให้ดีสิ อ่าลูกเป็นไรหรือเปล่า
ตัวพุพองค่ะ
อ่าเนื้อตัวพุพองหลวงปู่ขอให้หายเป็นปกติจากอาการพุพองตามเนื้อตามตัวของลูกนะ ให้หายเดี๋ยวนี้เลยสาธุ หายยัง อืม อ่าไหน คุยคุยหน่อยที่โยมชื่ออะไร
ชื่อแม่ยันค่ะ
แม่ยัน
จันค่ะ
แม่จันนะ
แม่จันนะตอนตายอายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบแปดปีค่ะ
ยี่สิบแปดปีอันนี้ท้องแรกหรือเปล่าเนี่ย
สองสองค่ะ
ท้องสองแล้วด้วยตายมานานยังฮะ
สองร้อยหกสิบเจ็ดปีค่ะ
หก
ตายมาสองร้อยหกสิบเจ็ดปีแล้ว อืมท้องสองท้องสองก็ยังคลอดลูกตายนะโยมนะ เพราะอะไรอ่ะเด็กขวางเหรอขวางทาง ขวางช่องคลอดออก ไม่สามารถ
เด็กไม่หายใจตั้งแต่อยู่ในท้อง
อ๋อลูกหยุดหายใจก็ตายตั้งแต่ก่อนก่อนคลอด ตอนนี้ได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ลูกชาย ตาย ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วตอนนี้ลูก อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสองขวบค่ะ
สิบสองขวบ
อืม ตอนนี้สิบสองขวบแล้ว
ขอน้ำกินหน่อย
ขอน้ำกินหน่อย
นี่ไงน้ำถ้วยนะเอามาก่อน นะน้ำถ้วยนะ เอานมไหมลูกกินนมไหม สิบสองขวบ
เดี๋ยวลูกกินนมเดี๋ยวมันเกาะผ้านะ
เอาอะไรดี
น้ำมันเย็นใช่ไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เอาน้ำธรรมดาเหรอ แล้วเอ่อถึงเวลาจะเกิดหรือยังในโยมเนี่ยฮะ
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้แล้วเกิดทั้งสองดวงทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหม อ๋อทุกทรมานมานานเนี่ยแล้วมาอยู่กับร่างนานอย่างเนี่ยโยมฮะ อาศัยร่างมานานอย่างเนี่ย
อยู่ตอนล่างอายุสิบขวบค่ะ
อ๋อ อาศัย อาศัยมาตอนร่างอายุสิบขวบ
อ่ะแม่ กินนะจ๊ะกินนะน้ำนะ
อืมอ่ะ
แก้วมันบางนะแม่นะ
กินให้สบายกินให้สบาย
ไม่อิ่มบอกนะแม่นะ
ตอนนี้หายเจ็บหายปวดแล้วเห็นไหม โลกของวิญญาณก็ยังมีความทุกข์อยู่ทุกๆดวงหลายๆดวง
เดี๋ยวลูกจะกินนมไม่มาเกาะผ้านะแม่นะ เอาน้ำอีกนะ
อะไรนะว่าไงนะ
เอาอีกเอาอีก
ขออีกเที่ยวเที่ยวเที่ยวหนึ่งอ๋อ
อ่า
ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ พอไหมเออพอไหม
เอาอีกไหม เอาอีกอ่าแม่จับไปนะ
หิวหิวมานานมากเลยเนี่ย เท่ากับว่าอยู่ในร่างนี้มายี่สิบสอง ยี่สิบสามปี
เอาอีกไหมเอาอีกอ่ะจ้าจ้า
เอาอีก โอ้ หิวมากเลยนะ
อ่ะ กินให้อิ่มนะแม่นะ สี่แก้วแล้ว อีกไหม
พอไหมเออแล้วลูกอ่ะลูกหิวไหมลูกหิวไหม
อ่าถ้างั้นลูกหิวมานี่นะถ้างั้นกินนมก่อนนะลูกนะ
เนี่ยนมตั้งข้างหน้านี่เลย
อ่าเดี๋ยวค่อยไปเอานมมาใหม่อ่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่
นะลูกอ่ะชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีชื่อนะผู้หญิงผู้ชายจ๊ะ ลูกแม่จันนะมากินนมนี่นะ
มาอย่างลูก อ่าเอาวางไว้ข้างหน้านี่แหละ
อ่า ข้างล่างเลยนะข้างโต๊ะนะแม่จันนะ
ข้างบนนี้
ครับนี่นะลูกแม่จันมากินนี่เลยนะ
โยมเป็นไงอยู่ในร่างเจ็บปวดไหมอยู่ในร่าง
ตั้ง
จะเป็นบางครั้งค่ะ
จะเป็นบางครั้งแต่ไม่เจ็บตลอด
ไม่เจ็บมากค่ะ
ก่อนที่จะมาอยู่กับร่างนี่เจ็บปวดตลอดเลย
ก่อนไปอยู่กับร่างไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อย่างนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้ววะ
ตายไปแล้วค่ะ
ถึงจะออกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมาเจอผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงอ่ะ ตั้งใจมาอยู่หรือเปล่าหรือว่า ถูกดูดเข้ามาเอง
เดินผ่านกันค่ะ
เดินผ่านกันก็เข้ามาเลย
ใช่
อ๋อไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาอยู่ด้วยใช่ไหมหรือว่า
ตั้งใจหาที่อยู่ใหม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อตั้งใจที่จะหาที่อยู่ใหม่ เพื่อที่จะให้ความเจ็บปวดมันหายไป เพราะอย่างนี้แสดงว่าโยมก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าถ้าเข้ามาอยู่ในร่างกายมนุษย์นั้นจะหายเจ็บปวดใช่ไหม
รู้ค่ะ
ถ้าร่างกายของอย่างอื่นหายไหม เช่นร่างกายของสัตว์เดรัจฉานหรืออะไรมิ หายไหมหรือไม่ได้เลย
มันได้เจ้าค่ะ แต่ว่าอายุมันสั้นค่ะ
อ๋อมาอยู่ไม่ได้นาน อ๋อถ้าร่างกายคน
เข้าได้นะครับ
แล้วโยมรู้ได้ไงว่าร่างนี้เข้าได้อะ รู้ได้ไงหรือว่าเห็นอยู่ว่า
เพราะลูกเห็นเป็นลำแสงเจ้าค่ะ
อ๋อร่างเขาเปิดอย่างนั้นใช่ไหม อืม เกิดเมื่อไหร่เนี่ยโยม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้แล้วโยมรู้ไหมจะไปเกิดที่ไหนหรืออะไรเนี่ย รู้ไหม
แล้วแต่กรรมค่ะ
แล้วแต่กรรมนะกำหนดไม่ได้เนาะ คนดีคนจนหรืออะไรก็ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์อะนะ
ลูกยังไม่ได้รับกรรมที่ลูกเคยทำมาเลยค่ะ มัวแต่เป็นวิญญาณยังไม่ได้ชดใช้กรรมเลยค่ะ
เรามีกรรมอะไรเอ่ย
ต้องกลับไปรับใช้กรรมถึงจะไปเกิดได้ถูก
เราเรามีกรรมอะไรพอพูดได้ไหม
อ๋อที่ที่จะไปเกิดพรุ่งนี้ก็คือหมายความว่าไปใช้กรรมก่อนใช่ไหม
ในอบายภูมิใช่ไหม
อ๋อ
มีดวงวิญญาณอีกเยอะอีกหลายดวงที่ยังไม่ได้ไปชดใช้กรรม
ที่ยังอยู่ข้างในนี่เหรอ
บางคนก็หนีเจ้าค่ะ
อืม หนีการชดใช้กรรมมาหลบอยู่ในนี้
หลบอยู่ในร่างกายเจ้าค่ะ
อือหือ อีกหลายดวงเนี่ย
ดิฉันพูดได้ว่าฉันอยู่มานานแล้วเจ้าค่ะ
อืม โยมมีอะไรพูดก็พูดได้นะ เพราะว่าจะได้เผื่อเทปชุดนี้จะได้เป็น
เราจะออกสื่อแล้ว มีหลายๆคน
สิ่งที่จะให้คนอื่นได้เข้าใจในเรื่องของกรรม เรื่องของความเจ็บปวดในโลกของวิญญาณนะนะ
ดิฉันทราบเจ้าค่ะดิฉันถึงพยายามพูด
อืม
ถึงเรื่องกรรมให้ฟังเจ้าค่ะ ดิฉันก็ยังไม่รู้ว่าต้องไปรับกรรมอะไรบ้าง
อืม ยังไม่รู้แล้วก็พูดไม่ได้ อืม
กรรมเยอะไหมแม่ตอนแม่เป็นมนุษย์กรรมเยอะไหม
พอสมควรเจ้าค่ะ
เหรอ
แต่หนักที่สุดคงจะเป็นด่าพ่อทิ้งแม่นี่แหละเจ้าค่ะ
อืมเคยด่าพ่อ
อ๋อ ก็เนี่ย
ตอนดิฉันตายมาก็ยังไม่ได้ขอขมาขออโหสิกรรมเลยเจ้าค่ะ
เคยทิ้ง ยังอยู่ไหมพ่อแม่ยังอยู่ไหมหรือสุด
ไม่อยู่แล้ว เป็นร้อยกว่าปีแล้ว ขอก็ไม่ทันแล้วเจ้าค่ะพรุ่งนี้ก็ต้องไปแล้วเจ้าค่ะ
อืม
ยกพานตรงนี้ผ่านหลวงปู่ได้ไหม
กรรมมันได้มาถึงแล้วเจ้าค่ะ
กรรมมาถึงแล้วกรรมมาถึงแล้ว
อืม ก็ต้องไปเสวยผลกรรมของตนเองก่อนนะ
สองร้อยกว่าปีนี่คือแม่หนีการชดใช้กรรมใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ มีหลายดวงที่เป็นเหมือนลูกเจ้าค่ะ พยายามที่จะหนีบางคนอยู่มาเป็นร้อยเป็นพันปีก็มีเจ้าค่ะ
อืม นี้แสดงว่าตอนนี้มีคนมารอรับโยมแล้วใช่ไหมเนี่ย
มีแล้วเจ้าค่ะ
อืม
อยากฝากบอกอะไรกับคนที่ยังมีชีวิต
ไม่มีใครหนีพ้นหรอกเจ้าค่ะ เพียงแต่เร็วหรือช้าเท่านั้น
อืม
อยากฝากบอกอะไรหลายๆคนไหมไอเทปม้วนนี้แผ่นนี้จะได้ไปสื่อให้คนหลายๆคนได้เห็นได้เป็นประโยชน์เผื่อแม่จะได้พอเป็นมีบุญบ้าง ได้บอกกล่าวกับมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ แม่มีสิ่งใดอยากพูดไหม
ดิฉันพูดไปหมดแล้วเจ้าค่ะ มนุษย์นั้นเข้าใจยาก ไม่ต้องดูใครเจ้าค่ะ ตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์ก็เหมือนกันเจ้าค่ะ
พอเสียชีวิตแล้วก็มารู้นะว่า
แค่เพิ่งสำนึกได้ตอนเกิดเป็นวิญญาณนี่แหละเจ้าค่ะ
อืม พอมันทำมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ได้แต่มองคนอื่นไม่ ไม่น่าเป็นเหมือนเราเลย ได้แต่สงสารเหมือนกันนะ
จะพูดให้ คนอื่นได้รับรู้ก็คงต้องให้คนอื่นมองฉันดีกว่าเจ้าค่ะ ว่าเกิดเป็นวิญญาณแล้วมันทุกข์ทรมานแค่ไหน
นะ ไม่สามารถที่จะบอกใครช่วยใครได้
ใช่
ถ้าวันนี้ไม่ได้มาเจอตรงนี้โยมก็ยังต้องอยู่ข้างในอีก
ก็ต้องรอกว่าร่างผู้หญิงผู้นี้จะเสียชีวิตนั่นแหละเจ้ ค่ะ ลูกถึงจะไปหาที่ใหม่อยู่
นี่คือเหตุผลของการที่ว่าทำไมจึงเลือกร่าง มนุษย์เพราะว่าอยู่ได้นาน
วิญญาณทุกตนกลัวการใช้กรรมทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ บางดวงที่หนีอยู่ในร่างกายสังขารของคนเพราะว่ามันกลัวทั้งนั้นนะเจ้าค่ะ
อืมก็คือหลบ แต่นิโยมไม่หลบแล้วนะ
ลูกยินดีค่ะ
ยินดีเพราะเพราะว่าโยมก็ได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดทั้งหมดแล้ว เราก็ยินดีในการที่จะรับกรรมและเพื่อที่จะได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดีนะโยมนะ
ค่ะ ลูกไม่อยาก อยู่แบบนี้แล้วเจ้าค่ะ
มันทรมานนะ หลบยังไงมันก็หลบไม่ได้หรอกนะโยมนะ อืมอ่ะ อนุโมทนาสาธุนะ
สาธุ
ขอให้ไปสู่สุคติไวๆแล้วกันนะโยมนะ สาธุขออนุโมทนา สาธุ
เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยแล้วครับ